เป็นเหตุการณ์ที่สร้างความหวาดกลัวมากๆสำหรับนักร้องสาวเสียงคุณภาพลุลา หรือกันยารัตน์ ติยะพรไชยครับที่ออกมาแชร์เหตุการณ์ที่พี่ชายของเธอโดนชาวต่างชาติทำร้ายร่างกายบาดเจ็บหนัก จนแก้วหูฉีกขาด ครอบครัวก็ได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีแล้ว วอนเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งจับกุมนะฮะเพราะว่าเป็นบุคคลอันตราย โดยลุลาได้โพสต์ข้อความครับเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ช่วงเย็น ห้าโมงกว่าๆพี่ชายลุลาโดนคนต่างชาติอารมณ์ร้ายทำร้ายร่างกาย ซึ่งต่างชาติคนนี้เคยทำร้ายคนในคอนโดมาแล้ว ต้องส่งรักษาที่โรงพยาบาลเมื่อคืน แล้ววันนี้เข้าแจ้งร้องทุกข์ดำเนินคดีทำร้ายร่างกายที่สถานีตำรวจ เกิดบาดแผลจากการโดนทำร้ายและรอยช้ำทั่วตัว แก้วหูซ้ายฉีกขาดไม่ได้ยินเสียง และส่วนสมองที่ต้องใช้เวลาตรวจว่าผิดปกติอะไรหรือไม่ สิ่งหนึ่งที่สงสัยว่าเราจะป้องกันครอบครัวของเราจากบุคคลอันตรายได้อย่างไร หนึ่ง คอยสอดส่องว่าคนไหนอันตรายต่อสังคมและชุมชนของเรา ถ้ามีประวัติแล้วควรระวังว่าเขาจะมีการทำซ้ำอีกไหม เฝ้าระวังเพื่อกันเขาออกมาจากชุมชนของเรา สอง คอยคิดเสมอว่าคนที่จะโดนทำร้ายร่างกายเนี่ยอาจจะเป็นครอบครัวของเราก็ได้ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เรื่องของเราก็ปล่อยเขาไป ขนาดพี่ชายเราเป็นชายกลางคนยังน่วมขนาดนี้ ถ้าเป็นเราที่เป็นผู้หญิง หรือลูกหลานเราที่เป็นเด็ก หรือพ่อแม่ของเราที่เป็นคนแก่ไม่อยากจะคิดเลย ฝากคุณตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วยนะคะ เขาเป็นบุคคลอันตราย ควรส่งเขากลับประเทศไป ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้กับใครเลย เศร้ามาก ตอนนี้คุณแม่ตกใจและเสียขวัญมาก
ทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ